สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับสู่รายการยกสยามครับ เอาละนะฮะจากเมื่อวานนี้สนุกสนานเลยนะฮะคุณกันคุณเก่งพิสูจน์มาแล้วว่าโอ้โหใช้ได้วิเคราะห์ได้ดีสองข้อผ่านพ้นไปแล้วนะฮะแล้วเลือกสิบข้อมาได้นะฮะหนึ่งล้านบาทรางวัลของเรานะฮะมีสามประเภทเงินล้านบ้านแล้วก็รถรถเป็น Toyota New Vios นะครับ หนึ่งจุดห้า G Limited ท้าทุกสิ่งที่ท้าทายอย่างที่ใจอยากเป็น Toyota New Vios Make it happen ภายใต้ดีไซน์ใหม่สไตล์หรูที่ท้าทายทุกสายตาก่อนจะเข้าสู่รายการฝากบอกเลยนะฮะอย่าลืมนะฮะว่างานมหกรรมห้าปีโครงการสายใยรักแห่งครอบครัวนะฮะเชิญชมนะฮะนิทรรศการการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของศูนย์ศิลปาชีพ เก้าศูนย์สี่ นะฮะแล้วก็ชมรมสายใยรักแห่งครอบครัวนะฮะทุกจังหวัดเลยมีของดีๆแต่ละจังหวัดนะซึ่งของที่เป็นของที่คัดคุณภาพออกมาเยอะแยะมากมายรายได้ที่ได้เสร็จปุ๊บก็ส่งให้กับแต่ละจังหวัดที่เขามาขายนี่แหละส่งไปถึงมือได้เลยนะฮะเจ็ดถึงสิบสองธันวาคมนี้นะครับ Impact เมืองทองฮเจ็ดและฮแปดนะฮะแต่ละปีคนแน่นมากต้องรีบไปกันเลยนะครับเอานะฮะกลับมาถึงเรื่องราวของเราสองข้อผ่านไปแล้วนี่คือข้อที่สามครับ เอาละ มาตรวจสอบหลายๆอย่างสำนวนไปแล้วครั้งนี้เอาสิ่งนี้มาให้ดูก่อนดีกว่ามาครับ ลงไปดูได้พิจารณาได้
ลงไปจับได้ไหมครับ
จับก็ได้ คุยกับเขาก็ได้
เอ่อ
ทางนี้ทางนี้
จะให้เราลงไปบ้างนะ
ที่พูดมาถึงภาพที่เห็นนี่ จะคุยจะจับจะชมจะดมว่าไปเลย เห็นอะไรครับ
เห็นยุงครับ
โอ้ยถูกต้อง ยุง
ยุง
มีหลายชนิดชนิดนี้เป็นพาหะของโรคมาลาเรียดูดีๆนะฮะพร้อมไหม
ครับผมพร้อมครับ
พร้อมแล้วขึ้นมาแล้วนะฮะถามสั้นๆเลย ยุง ตัวนี้
ครับ
ชื่ออะไรครับ
ตอบเลยเหรอครับ
กอไก่ก่อนสิ <laughs> กอไก่ครับยุงก้น ป่อง
อ๋อเสร็จแล้วเดี๋ยวก็เป็นปล่อง
เห็นปากว่ายุงก้นป่อง หรือขอไข่ครับยุงก้น ปล่อง
นั่นไง
มันมีป่อง กับปล่อง ขอไข่นี่ปล่องลอลิงนะฮะไม่เอกแต่ป่องปองงอปองไม่เอกป่อง เข้าใจความแตกต่างของเขานะฮะจับเวลาครับ
ครับผม ครับ
เคยได้ยินมาบ้างอยู่แล้ว
เอ่อ เคยได้ยินบ้างครับแต่สังสังเกตคือคุ้นตัวตัวตัวที่สองมากกว่าครับ
อ้าว เป็นปล่องเหรอ
เพราะว่าเคยเขียน
เขียนคือเขียนอะไรฮะ
เป็นเอ่อเขียนนะครับแบบเวลาเวลาเขียนรายงานส่งอะไรเงี้ยครับ
โอ้ทำรายงานเกี่ยวกับยุงเหรอฮะ
ใช่ครับ
แล้วเขียนเขียนเขียนมาว่ายังไงฮะ
ก็ ก็จะเขียนเป็นยุงก้นปล่องใช้ลอลิงครับ
ใช้ลอลิงปล่อง
ใช่ครับ
แต่ว่าเวลาเราพูดกันเราจะพูดเป็นยุงก้นป่องเพราะว่าเราไม่ค่อยพูดควบกล้ำกันใช่ไหม
ปล่องมันน่าจะเป็นลักษณะลักษณะที่มันเป็น เป็นปล่องๆมากกว่า
เป็นปล่องๆอ่า
มากกว่ามากกว่าป่อง
มากกว่าปล่อง
อืมเป็นปล่องมันท่อขึ้นมา
ในใจไปทางกอไก่หรือขอไข่ฮะ
เอ่อ ขอไข่ครับ
คือปล่องที่เป็นท่อๆนะ
ครับผม
ประมาณนี้นะความคุ้นเคยที่มันมีมากกว่าในขณะนี้ส่งให้จิตใจอยากจะเลือกขอไข่
ครับ
ไปดูคุณเก่งนะว่าเขาคุ้นเคยและเคยถูกยุงกัดหรือไม่สิบวินาทีนะฮะจะบอกว่าอย่างไรมาครับ
พี่เห็นด้วยกับกันครับขอไข่นะครับเพราะว่าตามตามที่วิเคราะห์มาน่าจะเป็นปล่องแบบเป็นปล่องมากกว่าเราเราน่าจะพูดกันเป็นปล่องเพราะว่าเราไม่ได้พูดควบกล้ำมากกว่าขอไข่ น่าจะน่าจะใช่แหละ
ประมาณนี้นะ ก็ยังไม่ได้เฉลยเลยกองเชียร์ก็ ไม่รู้อะไรแต่ก็มั่นใจมากว่าน่าจะถูกนะตกลงคือความเห็นตรงกันอยู่ในขณะนี้นะ
ครับ ตรงกันครับ
คือเป็นปล่องที่เป็น เหมือนท่อๆ
ลอลิงเป็นท่อๆ
เหมือนปล่องควันอย่างนี้นะ
ใช่ครับ
เอานะฮะตอบว่ายุงที่เป็นพาหะของโรคมาลาเรียคือข้อ
ขอไข่ครับ
ขอไข่นะฮะยุงก้นปล่องมีตัวกล้ำนะฮะเห็นเป็นท่อๆเป็นกระบอกกระบอกเอานะฮะดูผลนะครับข้อที่สามคำตอบนะครับ ถูกไปแล้วสองข้อไปต่อไปหรือไม่ ก้นปล่องหรือป่อง คำตอบ ถูกต้องนะครับ
ฮาเลลูยา เออ เฮ้ยถ่ายตอนไหนเนี่ย ครับเออ
โอ้โหใช้ได้เลย ประสานมือกันยังเป็นอย่างดีเหลือเกินเลยโอ้โหใช้ได้ใช้ได้มีอะไรจะพูดเพิ่มเติมไหมทั้งคู่
ครับผม
โอเค
ก็ การทำดีแล้วครับ
ทำดีแล้วนะ การทำดีแล้วแล้วเก่งล่ะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ทำแล้ว
เอาล่ะทำทำทั้งคู่เลยนะฮะอธิบายเพิ่มเติมครับท่านผู้ชม
ครับผม
ยุงที่นำโรคมาลาเรียนะฮะมาสู่คนมีลักษณะเด่นก็คือตะกี้คุณกันก็ได้ไปบอกไปแล้วเนี่ยนะฮะเวลาเกาะดูดเลือดสังเกตเขาเลยวิธีการที่เขาทำงานอยู่คือกำลังรับประทานเลือดของเราเนี่ยนะฮะ
ครับ
คนหรือสัตว์ก็แล้วแต่เขาจะปักหัวเขาลงไปท้องและก้นก็จะชี้ขึ้นทำให้ดูคล้ายปล่องไฟนะฮะแต่คนเรียกผิดก็คือเรียกสั้นๆหรืออาจจะตัวกล้ำไม่มีก็เป็นยุงก้นป่องก้นป่องเหมือนก็นึกว่ากินเลือดเข้าไปแล้วพุงมันกลางนะฮะตกลงก็คือว่ามาอย่างถูกต้องได้เรียนได้ทำรายงานเอาสิ่งที่ร่ำเรียนมาเป็นประโยชน์ความรู้รอบตัวผ่านไปแล้วอีกหนึ่งข้อสามข้อแล้วนะครับถูกต้องนะครับ